เฮ้ยจะหยิบยังไงดี เฮ้ย นิ้วติดแคร่ยายครับยายครับช่วยผมหน่อยครับนิ้วผมติดแคร่ครับยาย เอาไม่ออกเนี่ย ยายอย่ายกสิครับ
ไม่ยกเลยมันจะออกได้ยังไงล่ะนิ้วยกไปเลย
ยายอย่ายก
จะทำยังไงอ่ะ ดึงเลยอย่างนั้นนะ
โอเคครับ
กดหน่อย
เจ็บโอ้ยเลือดออกเลย ว้าวไม่ได้กินเยลลี่ลูกตามานานละ เดี๋ยวจะกินให้หมดกระปุกไปเลย เฮ้สีแดงๆไม่เคยเห็นมาก่อน รสสตรอเบอรี่นี่นะ อร่อยจังเลย กองไว้บนแคร่ดีกว่าจะได้หยิบง่ายๆหน่อย กินให้หมดกระปุกไปเลย อร่อย อ้าวมีเจลลี่ลูกตาเหลือมาใต้แคร่ตอนไหนเนี่ย เฮ้ยจะหยิบยังไงดี เฮ้ย นิ้วติดแคร่ยายครับยายครับช่วยผมหน่อยครับนิ้วผมติดแคร่ครับยาย เอาไม่ออกเนี่ย
เอ้าเป็นอะไรเฟิร์สโวยวายนี่มาอะไรใครติดแคร่ลูกไหนแคร่ติดอะไรแคร่
เนี่ยครับ
โอ้
โอ้ย
อ้าวแล้วทำไมน้องเฟิร์สเย่นิ้วไปอย่างนั้นนะลูก เนี่ยรูร่องมันเล็กนิดเดียวแคร่ทำไมเยงนิ้วลงไปอย่างนั้นน่ะโอ้เย่ลงไปทำไมอะลูก
ยายครับช่วยผมดึงออกหน่อยครับผมดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ออกเนี่ยโอ้ย
ทำยังไงอะ
เนี่ยครับ
ดึงยังไงอะลูก ดึงยังไงยกแคร่ยกแคร่
จ้า
ยกไหวไหม
ก็เจ็บเจ็บเจ็บ ยายอย่ายกสิครับ
ไม่ยกเลยมันจะออกได้ยังไงล่ะนิ้วยกไปเลย
ยายอย่ายก
จะทำยังไงอ่ะ ดึงเลยอย่างนั้นนะ
โอเคครับ
กดหน่อย นี่
เจ็บโอ้ยเลือดออกเลย
อ้าวแล้วน้องเฟิร์สจะให้ยายทำยังไงอ่ะลูกรีบๆด่วนๆอย่างนี้มันก็มีวิธีนี้อย่างเดียวลูกทำไงเอ้ย แย่จังเลือดออกเยอะเลยทำไงดีอ่ะเนี่ย
โอ้โห โอ้ย
ไป ล้างแผลทำแผล เดี๋ยวใส่ทิงเจอแผลสดเลยเดี๋ยว
ไม่ใส่
ต้องใส่ไม่ใส่มันไม่หายอะลูกต้องใส่
ไม่ใส่มันแสบ
มันฆ่าเชื้อแผลสดต้องใส่ทิงเจอไปเลยใส่ทิงเจอเลยดื้อนักเนี่ย